ครับพี่น้องสวัสดีครับบรรยากาศในสำนักงานมื้อนี้นะครับ ผม นี่ปลาวัดกามานะครับปลาวัดมาเล่นน้ำแม่อสมอู้ได้อีหลีจ้ะอีปัว
เฮ้ย
โอ้ย <laughs> เอาปูมาดองตีเอามาออมโอ้ยออมน้ำแน่นี่แม่ ออมปู
กระเดาเด้กระเดาเดาค่ะ
อุ้ย นะ ครับผมปลากระยูนี่ครับปลาวัดนะครับพ่ออ้วนพ่อยาวครับพี่น้อง ไอ้ยาว เจอยินข่าวว่าเพิ่นไปเอาอัน อย่างไรพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีลำโพงใส่ละพ่อคือว่าไปเอาอย่างมาละพ่อโดมใส่ละ โอ้โห
มันธรรมดาเด้อนี่เด้อ
เอ้า FC คือ ห่วยเท่าไหร่เนี่ย
6,900
เอายอดเท่าไหร่
5,900
ซ้ำ6,000ละอีกร้อยเดียว
แถม
ป้าแถมฮอดมหนึ่ง
ว่านั่นซื้อดอกนั่น
ติ ไม้จากตัวนี่
แถมเนี่ยไม่สอง
โอ้เอาไหมโอ้ใส่ไม้สองตัว ป้าด
5,900
เอาท้ายลูกคู่จะบาทกันนะจ้า เอาเด้อหนึ่งสอง
เอาส่งให้ FC ก็จะ
สามเออ
หอมจะออกเลยเด็กเครื่องมุงไม่หรือเปล่าห่มไม่
ใส่มุ้ง
คุณเด็ก
โอ้เออก็ว่าสิมุ้ง มุ้งเก๊ก5,900ทำ6,000ล่ะเนาะอีกร้อยเดียว
มี4,000
เต้
ไล่ส่วนให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องว่าเอานี่ละว่าซั่น
เอาแบบดีไปเลย
พัน
เออเออเออ
อันนี้ไอ้ตัวนี้นี่กันเอานี่คือเพิ่มอีก100
เออ
6,000เขาสิให้แถมไม่อีกสองตัว
โอ้
แล้วก็แถมนั่นขวไม่ร้อยอีกตัวหนึ่ง
อืมก็เลยเอาแบบดีไปเลย
ร้านบุญธรรมเนาะ
บอกให้เอามา
เอาออก
รถนี่มาสิล่าง
โอ้เอาไม่ยังล่ะ
เอาสิกินแหมเอาแบ่งกันจ้ะ
ไม่ยัง
ไม่ยังล่ะ
โอ้ยกินอะไรกันยากน้ำพอเนาะ นายไหน
เนี่ยถ้าไปดังไฟเขาสิย่างไก่
อันนี้ไล่สดกลางเดินเลย
พักกันเล่นแต่อยุหันหลังจะออกมาเป็น
แม่นเลยสดเลยแบบโอ้ แบบดีเลยตัวนี้
เห็นบ่
คักเนาะ
โอ้ตัว
บอดอันเพชรบุญกูก็เฮ็ดคักจ้าวะปีนี้แม่คือ
คือล่างเยียงไม่ดอกมือแรง
ล้ำเรื่องใดล่ะ
เอาตาฟางพี่นั่ง
เออเป็นแต่ล้ำใช่อยู่
ด่าฉัน
ฮะ
อยู่ผุนมันไล่สดด่าฉันอีก
ผู้ใด
บอกอบต
นั่น
กูมีเงิน500กว่าสิใส่ฮอดปีใหม่มันว่า
<laughs>
ไปออกค่าซื้อเครื่องเสียงของเขาหมดจะว่า500มันว่า
เอา
ก็แม่นบ่ยอมใส่มันว่า
เอาเบิดก็สิเบิดปัญหาร้อยปานนั้นติอบตต้องหนาใหญ่ตัว
คอยออกแค่200คอยวางสิ 300ไว้หั่นว่าถ้ากูซื้อมาซื้อผู้เชี่ยวพะนะ
เตี้ย เออเอา
ยังว่าเสยอยู่
ป้าดคือกล้าว่าอย่างเนี้ยคักไว้ยังไง
เขาออกลืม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 
เขาว่าบ่ได้มีขวาเออเขาว่าบ่ได้เว้าซ้ำเขาว่ากระได
บอกนี่มันออกฮอดจะว่า100นึงมันยังบ่ปาก
นั่น โอ้ข่อยก็ว่าคือกันได้ละร้อยหนึงน่ะนะกระได
พอพนมพาไปซื้ออีกยังบ่ปาก
เออถึงค่าน้ำมันอีก
ต่อ200ก็บ่กล้าจก
โอ้
สิด่ามันอีกอยู่
มายามนั่นยามเงินเดือนออกว่าสั่นติ
นี่เห็นบ่นี่ เครื่องเสียงตุลาซาว
ป้าดดิเคียงเสียงที่ว่าอยู่น้ำ
อันนี้ว่าเป็นตุลาซาว
อะหยังอ่ะ
ทุกแน่ซาว
<laughs> ว่าแม่นเคียงเสียงที่ว่าอยู่น้ำตันเพชรพินทองตะกี้แม่นบ่เคียงเสียงตุลาเนี่ย
แมนอันนี้ตู้หอยดิ
เตี้ย
แมนแต่ว่าอัน ตู้เบสมาแล้วมาอันนี้ตู้หอย
เอ อ เอาตู้หอยไปสักวัน
อยู่ไกลว่าอะไรนี่ตำมาแล้วตั้มฟงพุ่นหอดรถบ้านพุ่น
ป้า
โป้งแห้ง
น้ำมาเลี้ยงมาจากไหนนี่
นี่แล้ว
จัดตัว
เริ่มเลยเนาะ
กลางเดือนนี่
ไปกลางเดิน
กลางเดือนเลย
ฉลองเงียนไม่แมวสมอพร้อม
นี่แหละพ่อ โอ้
นี่
ก็ถือว่าขึ้นบ้านใหม่เลย
พี่น้องอยากได้เครื่องเสียงอยากได้เครื่องไฟฟ้ามีเมดพี่น้องอยากได้พัดลมอยากได้ไฟอยากได้สายไฟอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าอยากให้
เออ เออ
อยากได้เมีย
เมียพองที่ภาค
เอา <laughs> โอ้ยกล้ามาด้วย
บอกพี่น้องไปมีพี่น้อง
โอ้
อยากจะได้เครื่องใช้ไฟฟ้าให้เอฟให้น้องๆนุ่งในวง
เออวางสันเนี่ยเออ
ศิลปินทุกคนผ่านเมลสมอกได้ผ่านไอออกก็ได้หรือเขาไล่สดโอ้ย
โอ้
อยากได้พัดลมอยากได้ไฟ
แสดงว่าแมวสองว่าลึงกับเพิ่นบ่ล่ะนี่
แมน
ปาด
บัดนี้หูว่ามันบอกว่าไม่ให้ลด
เออ
นะก็ บ่ให้ลด
ไม่รู้แต่เซ็นได้
บ่ให้ลดบ่ให้ต่อราคาแต่ว่าเงินบ่พอเอาเมียไปจังพัดใจแล้วว่า
เต บ่เอาคือดีแท้
จะว่าดีบ่ลานเนี่ย
แสดงว่าเจ้าต้องเป็นพี่น้องกับเพิ่น
แมน
โอ้พี่น้องทางไหนน่ะ
ทางพอ
โอ้
เล่านี่เป็นเอี้ยพอข่อยแต่ว่าหูจักแม่ข่อยมาตั้งแต่ท่านเดียวกันก็พอข่อย
เอา
แม่ข่อยก็เลยไปบอกกับเล่าเล่ากับพอข่อยก็เลยได้เป็นพี่กับน้องกันพอข่อยกับแม่ข่อยได้ได้กันเล่าก็ได้เป็นพี่น้องทั้งแม่
โอ้สนอกตี
จ้า
เออเข้าใจแล้วล่ะบัดนี้
ไม่นี่ตัวนี้550
คันซื้อแต่ไหมน่ะ
ไม่สายแมนตัวนี้350
โอ้เพิ่นแถมไม้พร้อม
แล้วแถมมาหมดเลยอันนั้นดี
ป๊าด
ได้
ดากไม่ร้อยอยู่ใส่
ดังไม่น้อยใส่
เอา
อยู่ในนี้นี่
เจ้าแถมบ่ดังไม่น้อย
ตัวมันนี่ติเนี่ยนี่
บอกว่ามันสิมีดากไม่ร้อยตั้งหากได้ออก
ไว้ตั้งหากเราขายเราไว้เราขาย
ที่เอาเลย
เราขายตั้งหาก
ได้สักนี่ก็ดีแล้วละ
เจ้ แม่นอยู่ดอกอีหลีแต่ซ้ำนี่ก็คุ้มเกินคุ้มแล้ว
นี่มึงเอาไป
ไม่หยังเสียข้าวไม่หยัง
โอ้ข้อ
นี่ตัวนี้
<laughs> นี่ได้มาร้อยสองตัว
ไม่สองตัวก็ต้องใส่ทานยากเสียไม่รองรถนี่
ปาด ฮะ เต้
เออ
ดับปัญหาหนึ่งไม่ต้องชาร์จแบตเพราะว่าเราใช้ไฟฟ้า
โอ
แม่น้
แล้วก็ดับปัญหาหนึ่งไม่ต้องโจมไปใส่บ้านใส่
เออ
คิดว่ามันจะเสีย
แมน
ว่าอะไรโจมไปหันบ้านนี่
แมนแมนแมน
คือว่าเหรียญแล้วนี่เก็บไว้อย่างดี
เออเอาไปในห้องจ้าว่ายามผู้ใดอยากร้องก็จังจมออกไป
เออ แม่น
คันเขาเอาไว้นี่หนึ่งละ
หาย
ฝน
ตั้งเสียข่อยเอาเมียลอยเอ็ดน้ำ
เออแม่นฮะยาเจ้านั่น
นั่นแล้วนั่นแล้ว
จะสั่นแล้ว
ไม่อยากของกู
นั่น
บ่แต่ว่าเราเป็นตัวตั้งตัวตีว่าบ่ได้เออเราเป็นตัวตั้งตัว
กูเจ้าของว่องไง
เออเอาแล้วแต่
ตีตัว
บัดนี้ไล่นี่นี่ได้เครื่องเสียงแล้วไล่นากระสิมี
เออ
เวที
อีก
อย่าว่าเอาเวทีเด้อ
เวที
ป้า เอาจากซองแป้นก็พอแล้วเนาะหัวหน้าเนาะ
บ่ละแต่ขอบคุณพี่น้อง FC สุขูสุขคน
แม่นครับป้า ด
FC พ่อละพ่อไม่เคยทิ้งเรา
แม่นแม่น
นี่นะมอบความสุข
ไม่ยังล่ะพูดได้เฮ็ดยังล่ะ ว่าไงเจ้
เอาสะโพกแล้วฝ้าเปิดเด้อ
สมุกกูท่าน
สมกสมก
พ่อยนมเราดังไป
เพราะว่าพญาไก่พะล่องนี่ซื้อดอก
บ่อันนั้นของพ่อไก่แต่อันนี้ของพ่อยนมเนี่ยสมุก
ขอบคุณแม่ดอน
เออไม่ดอน
ขอบคุณแม่ดอน
1,900คะแนน
พัน
ขอบคุณ แม่รูปพี่รูปทอง
<coughs> ครับ
ลูกทอง
ขอบคุณแม่แอน USA
พี่แอน แม่แอน
กับ
ขอบคุณพ่อสุทธิเกียรติขอบคุณ
พ่อทางสายมวย
ทางสายมวย
ขอบคุณพ่อ FC ทางสายมวย
ขอบคุณบัว
FC เสียอ้อ
แม่บัวพา
เพื่อนน่ะ โอ้
ที่อัมสเตอร์ดัม
พี่ข้าวฟ่าง
ที่ข้าวฟ่าง พี่ต้นหนุ่มเมืองยศผู้บง้การเพชรบึงกุย
โอ เนี่ย
เออ
ยังบ่พออีก
ปาด เอ้า มีใครอีก
ยังมีเสียออกเพชรลำเพิ่นอีก้
โอ
อย่างว่าหูจักว่าเจ้าของ
<laughs>
ไก่ไข่ออกชื่อออกน้ำในเมีย
ก็สิไล่ไปอยู่ออกเลยเดี๋ยวคุณผู้ใต้พุ่น
ไข่ไปนึงคุณเนี่ย
เอาอย่าลืม
เจ้าก็เอิ้นชื่อข่อยน้ำเนี้ย
อีกผู้หนึง
เออ
ถ้าพออบตเด่นดี
ผัวใหญ่
เออ
อบตหน้าใหญ่
ผัวใหญ่เท่าไหร่
พูดอ่ะ
200 ไหล
มาไปเงินมาไป
มาแล้วกูออกไปแล้วเดี๋ยวกูกดไปให้เรียบร้อยแล้ว
แสดงว่าเจ้าออกก่อน
บ่เงินผัว
เออ
นั่นแล้วนั่นแล้ว
เอางั้น
อยู่น้ำยา
นั่นแล้ว
ผัวเจ็บน้ำฉันยังอยู่ 500
เออ
บัดยังผัวหน่อยเนี่ยเงินสดอย่างเดียว
ต้องมาปวดมัน
ก็ต้องแค่สั้นแล้วเนาะป้าดตัว
นี่บัดนี้
นี่ครับพี่
ใส่กันน่ะ
ล่อมันไว้
ลองเคยเบิ่งก่อนดู
ล่อมันไว้
อ่ะ
ฮะ
ล่อมันไว้ไว้มันได้หนีย่ำมือเจ้า
เออแม่นอยู่บัดนี้เอาไม้ล่ออะไรไว้ติบัดนี้
พี่น้องเอาจม
ฮะ
มันไงกว่ามึงผลที่ออกมึงจมทุกอย่างบักห่านี่
จม เอาจมซอยกัน
ล่างยาวถิ่มแล้วล่าง อีส้มบอกว่าออกมา
เดี๋ยวเด้อเอาถือใหญ่ถือ
เอามันคนละหู
อันนึงเอาน้ำโอ้ยลำโพงแค่ตัวนี้นะใช่ไหม เขาตั้งเซตหาไว้ก่อน
แล้วเก่าเด้อ
เอาจะไปถือยังซาน
เอามาบอกกูถือแม่
ให้เจ้าไทยนี่เมีย
โอ้ตีทายโอ้กับว่าทายน้ำเนาะว่าให้ถือก็ถือไว้แล้วเนาะ
ที่ร้านเจ้าก็ฝึกให้เนาะ
บ่ปึกกันเลยกูเก่งกันเนาะ
จังว่าคือพวกมึง
นี่
เนี่ย
บริการที่ใส่ล่ะ
พี่น้อง
นั่น
อุ้ย
ปาด
เอ้า
เอาหยัง
เสร็จแล้วตู้อยู่ทางไหน
นี่แล้ว
ตั้งหน้าบ่ออกคน
เอา
โอ้นี่ป้าดตัว
นั่น เป็นได
เอาปรับก็ได้ตัวนี่
ปั๊บแล้วเนาะ
ครับได้
ปรับอัน
ส่งเสียงไหลเสียงเออนี่อย่ามาลอง
แฟน
เอาไปยังอ่ะ
บ่ให้ลอง
เสียของ
เออมันเสียของ
นี่ต้องนี่
โอ้
โอ้ยมึง
สบายด
นั่นนะ
ีปอ
เศร้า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 
พี่น้อง
ครับผมป้าดตัว
คือกันนี่
ปุ๊กลุกลุกเล็กๆไม่ปุ๊กลุกไม่ใหญ่ๆปุ๊กลุกทำ
เนี่ยใหญ่ๆชอบ บู ตื่นไหม
ตื่นพระเอกเพชรบึงกุย
โอ้ พระเอกน้อยเนี่ยนี่ พระเอกน้อย
พี่น้อง
แต่งตัวไม่เรียบร้อยทีนี้
บอยนี่แต่งตัวเรียนนะเสือ
นี่
เออขนาดแต่งตัวเรียนเนี่ยนี่ คุณนะอุ้ยพี่น้องอะนะครับผมสำหรับมื้อนี้บรรยากาศมื้อนี้นะครับในสำนักงาน
เขามาเปิดอีกครั้งตี
ฮะ
มาเปิดอีกอันตี
เปิดอีกนี่เดี๋ยวมาเปิดอีก
บ่ซ้ำนี่ก็พอหลายพี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ก็พอแล้ว
ละ
เอาจากไหนก็จะได้เปิดเล่นด้วยแล้วไหม
นะครับผม เจ้าไปพบพ้อกันในไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เอ่ยนาม
ขอบคุณร้านบุญธรรม
ครับผม
คุณทำคิดคนให้
โอ้
อิเล็กทรอนิกส์
บุยอ่ะคลิปนี้ลงลาแบบซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันไหมขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ได้ทีพอเด้อ ไปหาเฮ็ดแนวกินบ้านเฮา